กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะมันมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนก็คือความเคลื่อนไหวของสมรังสี
อืม
ล่าสุดประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นนะคะพี่สำราญ
ครับ ก็ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นนะ23 ตุลาคม ชื่อรัฐบาลกัมพูชาอิสระ 23 ตุลาคม
ตั้งแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแล้วนะ ปัญหาก็คือจะสำเร็จหรือไม่นะคือสมรังสีก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในกัมพูชาแล้วครับ เราจะไปคุยเรื่องนี้กับท่านอาจารย์นักวิชาการที่รู้เรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาคณะศิลปศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะและอาจารย์ยังเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาด้วยสวัสดีนะคะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับ
ครับอาจารย์ครับ10 นาที8 นาทีนี่สองเรื่องนะเรื่องรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสีซะก่อนอีกเรื่องหนึ่งชเวโกโกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ครับ
timeline timing นี่ใช้ได้ไหมสมรังสีเที่ยวนี้จะประสบความสำเร็จไหมอาจารย์
ไทม์ไลน์ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมาในช่วงที่ระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตเริ่มจะถูกนานาชาติเนี่ยนะครับโจมตีคว่ำบาตรประชาชนในประเทศก็เริ่มจะไม่พอใจ แล้วเขาเลือก 23 ตุลานะครับก็เพราะว่ามันเป็นวันที่สัมพันธ์กับไอ้ข้อตกลงปารีสซึ่งมีการระบุไว้ให้ กัมพูชาเนี่ยเมื่อเจรจาสันติภาพแล้วก็ขอให้เป็นประชาธิปไตยพหุพรรคแบบเสรี
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเป็นพรรคเดียวนะครับ
ครับ
นำโดยพรรค CPP ของทางฮุนเซนใช้อำนาจแบบเผด็จการเยอะไม่ได้ทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยเสรีเขาก็เลยถือฤกษ์ชัยเนี่ยนะครับในการโจมตีแล้วก็ปักธงสู้กับระบอบฮุนเซนเลยครับ
อ๋อ ทีนี้ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ว่าอาจารย์บอกเป็น timing ที่ดีเนี่ยดียังไงฮะ
เป็น timing ที่ดีครับเพราะว่า ชื่อเสียงของระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตมันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แล้วก็สมรังสีก็เคลื่อนไหวมานานในการต่อต้านลักษณะเผด็จการเลือกตั้งของฮุนเซนนะครับดังนั้นเขาตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นก็เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยที่รักในประชาธิปไตยแล้วเริ่มจะไม่ไว้ใจระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตมาอยู่กับเขามากขึ้นเพราะว่าไอ้ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีบางปีที่พรรคของสมรังสีเนี่ย มีคะแนนเสียงแบบ หายใจรดต้นคอพรรคฮุนเซนเลยนะครับแล้วก็ทำให้ฮุนเซนเนี่ยกลัวว่าเขาจะเป็นคู่แข่งที่อันตรายมากนะครับ
ครับ
มาวันนี้เขาก็ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นแล้วนะครับก็ต้องจับตาดูครับที่สำราญคุณหมิงว่าจะมีประเทศไหนบ้างที่สนับสนุนรัฐบาลนี้นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือรัฐาธิปัตย์ในกัมพูชาเนี่ยมันถูกผ่าออกเป็นสองส่วนแล้วคือมีก๊กของสมรังสีซึ่งกำลังเรียกร้อง การสนับสนุนจากนานาชาติเพื่อมาต่อสู้กับก๊กของฮุนเซนนะครับ
ครับอืม
แต่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศในทางปฏิบัติจะสามารถสู้กับระบอบฮุนเซนได้ไหมคะอาจารย์
ผมอยากจะให้ เปรียบเทียบกับรัฐบาลพลัดถิ่นหลายๆที่รอบโลกนะครับเช่นกรณีของรัฐบาล NUG ของทางพม่าเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาหลังจากมินอองหลายยึดอำนาจ 4-5 ปีที่แล้วนะครับก็อยู่เคลื่อนไหวอยู่ต่างประเทศแต่เขามีมวลชนมีประชาชนมีกองกำลังติดอาวุธ
ครับ
ภายในประเทศแล้วก็ต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าได้แต่ทีนี้โจทย์ที่ท้าทายสำหรับสมรังสีก็คือว่าคุณตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นแล้วมีฐานเคลื่อนไหวอยู่ต่างประเทศแล้วแต่ว่ามวลชนหรือแนวร่วมในประเทศเนี่ยจะพอเพียงไหมในการมาทำสงครามกลางเมืองเลยนะครับผมพูดคำนี้เลยว่า
อืม
ถึงระดับต้องทำสงครามกลางเมืองเลยถ้าตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นมันจะต้องรบกันในประเทศ
ครับ อ๋อ
ดังนั้นสมรังสีมีของพวกนี้พอแล้วอย่างซึ่งจะต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกนะครับ
ถ้าพูดสั้นกันสั้นๆเลยเวลาจำกัดอาจารย์ถ้าอเมริกาหนุนสมรังสีล้มฮุนเซนเกิดสงครามในกัมพูชาคือล้มฮุนเซนไปเลยเนี่ย สูตรนี้เท่านั้นใช่ไหมครับที่จะเป็นไปได้เนี่ย
สูตรนี้มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าจีนก็คงไม่ยอมเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าอเมริกาเข้ามาควบคุมระเบียบการเมืองกัมพูชาอเมริกาก็จะได้ส่วนแบ่งได้ผลประโยชน์ซึ่งจีนลงทุนในกัมพูชาเยอะจีนยอมไม่ได้
อืม
จีนก็คงจะต้องอุ้มฮุนเซนต่อไปหรือถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะต้องพิจารณาตระกูลเตียนะครับท่านเตียบันกับเตียเซยฮาเนี่ยนะครับ จะขึ้นมาได้ไหมในลักษณะที่จีนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ยังตอบไม่ได้แต่เอาเป็นว่าจีนคงไม่ยอมนะครับ
ครับ ที่มีข่าวเลยว่าจีนก็กำลังโปรโมทเนี่ยท่านนโรดมจักราวุธเนี่ยหลานของท่าน เสียนุนี่เป็นไปได้ไหมอาจารย์
ผมว่ายังยากอยู่นะครับ
ยากนะ
ก็ทางเลือกจีนมีอยู่สองนะครับหนึ่งก็คือทางจักราวุธเนี่ยซึ่งแฟนคลับเขาก็เยอะแต่ฐานอำนาจทางการเมืองเขายังไม่มีนะครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าพลังจากคุณซินเป็กหรือเจ้ารณฤทธิ์เนี่ยก็อ่อนด้อยลงไปมาก
อ๋อครับ
ในระบบการเมืองของกัมพูชานะครับแล้วจริงๆแล้วจักราวุธเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกเจ้ารณฤทธิ์ที่ไม่ถูกกับฮุนเซนแต่ก็มีข้อมูลลับเป็นในๆว่าฮุนเซนก็ชอบพอจักราวุธเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าเขาถ่อมตัวแล้วน่าจะเป็นอีกหมากหนึ่งที่
ครับครับครับ
ฮุนเซนอาจจะดึงมาเป็นพันธมิตรนะคนนี้ก็เลยยังตอบไม่ได้ดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าจีนจะเลือกจักราวุธหรือว่าเตียบันหรือจะมี option อื่นไหมแต่ที่แน่ๆจีนคงยอมให้สหรัฐมาควบคุม สร้างระบบหุ่นเชิดการเมืองในกัมพูชาไม่ได้นะครับ
โอ้โหดังนั้นการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานี่ก็ทำให้ฮุนเซนอยู่ต่อไปอีกยาว หรือเปล่า
คือผมคิดว่าถ้าจีนนึก option อื่นไม่ออกก็จะ สนับสนุนฮุนเซนต่อไปก็ทำให้ฮุนเซนอยู่ต่อนะครับแต่ว่า มันเครดิตของเขาก็ไม่ค่อยดีรายได้เขาก็ถูกตัดนะครับในข้อหาที่หลายๆประเทศเนี่ยปิดกั้นพวกสแกมเมอร์ปราบคอลเซ็นเตอร์นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยสมรังสีเนี่ยผมคิดว่าเขามีไม้เด็ดเขามีทีเด็ดไม่งั้นเขาไม่กล้าประกาศด้วยความมั่นใจแบบนี้คิดว่าหลังจากนี้เขาคงจะเตรียมมวลชนหรือว่าจะมีแนวร่วมสนับสนุนเขาเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะทำให้ฮุนเซนอยู่แบบโดดๆครองอำนาจนำแต่เจ้าเดียวมันไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังจะเห็น
ครับ อืม อืมอืมอืม อ๋อสุดท้ายก็ต้องใช้มวลชนในประเทศด้วยอาจารย์นะเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เด็ดที่ว่าเนี่ยหมายถึงเขามั่นใจว่าจะมีมหาอำนาจมาหนุนหลังเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคุณหมิวครับเขาก็มั่นใจว่าสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสหรือประเทศตะวันตกหรือหลายๆประเทศที่ร่วมกันกดดัน ระบอบฮุนเซนผ่านข้อหาสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี้ยก็จะมาช่วยหนุนเขาเป็นสำคัญนะครับ เรื่องจริงแล้วเนี่ย ในคำประกาศการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น สมรังสีเขาระบุไว้ข้อหนึ่งนะซึ่งมันเป็นอันตรายกับจีนมาก
ครับ
นั่นก็คือเขาจะทำให้อธิปไตยเอกราชของกัมพูชามันมั่นคง การมีอยู่ของฐานทัพเรือจีนในกัมพูชามันไม่ควรจะมีอยู่อีกต่อไป
อ๋อ
เขาพูดแบบนี้เลยเขาพูดแบบนี้เลยนั่นแสดงว่าน่าจะเข้าทางสหรัฐอเมริกาเพราะแนวนโยบายของสมรังสีคือต่อต้านจีนนะครับ
อืมอืม อืม
อันนี้เราจะเห็นศึก ที่เชี่ยวกรำกันมากขึ้นระหว่างฮุนเซนสมรังสีแล้วก็อิทธิพลจีนกับสหรัฐนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีการประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นตั้งรัฐบาลเงาแล้วก็นำไปสู่การทำสงครามกลางเมืองเนี่ยมันใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ปกติ บางประเทศก็ใช้เวลานานนะครับ ในการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นกว่าจะตั้งได้กว่าจะมีนานาชาติยอมรับตั้งแล้วก็ต้องอาศัยมวลชนเข้ามาเดินเกมต่อสู้ทำสงครามนะครับแต่ว่าในบางประเทศเนี่ย ตั้งได้รวดเร็วมากเลย
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่น รัฐบาล NUG ของพม่าเนี่ยมินอองไลน์ก่อรัฐประหารปุ๊บเนี่ย
ตั้งเลย
มีรัฐบาล NUG เลยและมีกองกำลังติดอาวุธมาทำสงครามกลางเมืองเลยแต่ว่าทีเนี้ยของกัมพูชาผมยังไม่เห็นความพร้อมของสรรพกำลังในข้างสมรังสีนะครับว่าเขาจะจับอาวุธขึ้นต่อสู้ถึงขนาดจะไปล้ม
อืม
BHQ ของทางฮุนเซนล้มหน่วยรบพิเศษของฮุนเซนได้ไหมอย่างไรตรงนี้จะต้องจับตาดูอีกที
สงสัยต้องใช้คนละโมเดลกับ NUG ที่พม่านะอาจารย์ นะคือต้องลุกฮือกลางเมืองเลยใช้มวลชนเป็นล้านเนี่ยอย่างเนี้ยล้มฮุนเซนได้ไหม
ได้ครับ
อืม
ได้ครับคือถ้าไม่ถึงขนาด ตั้งเป็น สงครามจรยุทธ์มวลชนติดอาวุธก็ ใช้การเดินขบวนตามท้องถนนลุกฮือกันให้เป็นคลื่นประชาชนแบบมหาศาลเลยซึ่งถ้าเราไปดูฐานเสียงของพรรคสมรังสีที่เขากวาดคะแนนหรือว่าแนวร่วมสมาชิกพรรคเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ
ครับครับ ครับ
มีเป็นล้านๆเลยอ่ะซึ่งถ้ามันลุกฮือปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ฮุนเซนร้อนๆหนาวๆแน่แต่ผมก็ไม่คิดว่า ฮุนเซนจะไม่มีมวลชนนะครับ <laughs> ฮุนเซนเขาก็มีมวลชนสนับสนุนเยอะนะครับเขาก็จะดึงมาสู้กับทางมวลชนสมรังสีแต่สุดท้ายมันก็จะเข้าโหมดสงครามกลางเมืองไม่ว่าฝ่ายไหน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชนะหรือแพ้เนี่ยการเมืองเขมรจะยุ่งอยู่นะครับ
ค่ะเอาละเดี๋ยววันหลังเชิญอาจารย์มาเจาะลึกในประเด็นนี้กันใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะ
เอาละครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับพี่สำราญคุณหญิงครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นข้อมูลนะคะเป็นเกร็ดความรู้จากอาจารย์ดุลยภาค
นึกภาพแล้วก็เห็นแต่ เลือดน้ำตา
วันนี้หมดเวลาของจับตาประเทศไทยแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ